สบายดี สบายดีพี่น้อง ยามเที่ยงๆ กะนี่กะพักเที่ยงนะพี่น้อง ยายอ้วนกะสิมาก้อยเนื้อ บ่าวแพงซื้อเนื้อมา เอื้อยกะตำหมากหุ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ทางนี้กำลังสิตำหมากหุ่ง
นี่กำลังสิตำหมากหุ่งทางนี้นะ น้ำลายแตกแล้วบ่
ตำหมากหุ่งพี่น้อง ยายอ้วนกำลังซอยเนื้อกับยายเตี้ย เต็มอะยะอยู่เฮือนครัว
คักขนาดเลย
ก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ย ตำหมากหุ่ง ตำๆ ถ้าเบิ่งหน้าตาสิน่ากินส่ำใด
หน้าตาทั้งหมู่ แป๊บนึง แป๊บนึง เขาเจ้าให้ถ่าก่อน
ดาดยายเตี้ยคลำบ่
เขาก็บ่ให้ใส่กิน แนวของมักก็บ่ให้กิน
แนวของมักก็กินบ่ได้พี่น้อง คลำ
แกคือบ่ซอยหอมมาแล้วก่อน
ยายอ้วน ก้อยเนื้อพี่น้อง
สบายดีเอฟซีทุกคนเด้อ ยายอ้วนกำลังสิก้อยเนื้อ
ป้าเลยค่ะ ป้า หาถ้วย
ตำหมากหุ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้อง
โอ้ กระจกอยู่ตะล่าง
เฮ็ดกินพี่น้อง
ใส่น้ำตอกน้ำตาล
ใส่ ซิมซะก่อน
หันมาทางนี้พี่น้อง <laughs> พิณ พิณ พิณ
บ่พออีหยัง
บ่าวแพงว่าสิเฮียนดีดพิณอยู่พี่น้อง ยายเตี้ยสิดาดซี้นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวตอนเที่ยงเด้อ
วุ่นวายพี่น้องเอ้ย มันสิดาดซี้น ดาดซี้น ผู้นี้ตำหมากหุ่ง ผู้นี้ก้อยซี้น ผู้นั้นดาดซี้นพี่น้อง มีทั้งสุกและกะดิบเนาะ ไผบ่กินก็ขอโทษขออภัย อันนี้คือสิเป็นเมนูลาบเนื้อยายอ้วนพี่น้อง
ลาบหมู ลาบ
เนื้อ อันนี้ตำหมากหุ่ง โอ้ย คือขาวแต่ตำหมากหุ่ง
บ่าวแพงเว้าผิด บัก
ขาว ขาว มันบ่มีอันเกลือ
บ่แม่น เพิ่นใส่บักพริกน้อย มันบ่แดง คันยายอ้วน คันยายอ้วนเฮ็ดรับรองแดงจึ่งขึ่ง ใส่บักพริกสี่หน่วย มันบ่ขาว มันสิไปไส เขาต้องให้มันสีแดงๆ งามๆ แต่ว่า
เขาเฮ็ดหลาย
พี่น้อง วุ่นวายเนาะช่วงนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เนี่ย
ອໍ ພີ່ນ້ອງ
ເອີ
ລາບເນື້ອ ຕຳໝາກຫຸ່ງ. ໂອ້ຍ ປາແດກຕອນພີ່ນ້ອງ ປາແດກປາຂອງ ບ່າວแพงไปตึกแห แซ่บแท้ๆ ได้ สีกปลาแดกสุดยอดเลยพี่น้อง
ขอยัง
ລໍ ຕອນນີ້ລໍດາດยายเตี้ย
เห็ดเล่าอะไร
ໂອ້ຍ ຕິບເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
โอ้ย พูน
ຫຼານ
โอ้ พี่น้อง อันนี้ก็อาหารอันหนึ่งอีกเนาะ ย่างไก่ตำบักหุ่ง
ย่າງບັດໃສ່ຖົງຢາງໄວ້ ມັນກໍຊິຄືນແລ້ວ.
บ่คืนแล้ว ย่านแมลงวัน
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ປີ້ງໄກ່ໝັກສະໝຸນໄພ ອາຫານຫຼາຍຢ່າງ.
ຜົວຂองน้องวันใหม่ก็แม่นอยู่นี่รับรอง
ຝົນມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ອາຫານແຊບໆ. ອໍ ໄວ້ໃຫ້ບ່າວแสง.
เหลือตก
ແຊບຄັກພີ່ນ້ອງ ແຊບຄັກບາດນີ້.
ປ້າๆ บาดนี้ พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบาดนี้
ໄປກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງບາດນີ້.
โอ้ย หลายคนแซ่บ เบิ่งดู
ຍໍໄປ ອັນນີ້ທີມງານໂລການີ້.
ເອົາ ຍໍ ຍໍໄວ້ ຍໍພາເຂົ້າ.
ທີມງານໂລກາ ມາ ມາພີ່ນ້ອງບາດນີ້.
ເດີພີ່ນ້ອງ กินข้าวนำกันเด้อ มีปิ้งไก่ ลาบเนื้อ
ກິນຫຼາຍຄົນ ທີມງານໂລກາພີ່ນ້ອງ ເດັກສອງຄົນ. ອັນນີ້ບ່າວວາຍ ຂີ້ຕົມເກືອກລູກອອກລອກແຕ່ລະຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ
ອັນເຮົາບໍ່ກິນ
เราบ่ได้กิน มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำยายอ้วนแซ่บๆ เด้อ ข้าวบักพริกสี่หน่วย บ่มีฮอดสีฮอดพันเลย
พี่น้อง
มีแต่สาก
ກິນນຳກັນຫຼາຍຄົນ.
กำลังหิวเนาะพี่น้อง เที่ยง
ตำบักหุ่ง
ມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງບາດນີ້.
ກິນເຂົ້າອີ່ຫຼ້າບໍ່?
<laughs> ລູກນ້ອຍລູກເລັກ ໄດ້ກ້າຈັກມັດມື້ນະ? ມີໄດ້ກ້າຈັກມັດ?
68.
ຝົນເດ້?
69.
ໂອ້ ຊະນະຕະຫຼອດເນາະຝົນນີ້.
ເຫຼືອນ້ຳມັດໜຶ່ງ.
ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ບ່າວแพงບໍ່ໄດ້ເອົາຂາຕັ້ງກ້ອງຂຶ້ນມາ.
ຄຳໃຫຍ່ ຄຳໃຫຍ່ໃຫ້ລູກ.
เอามาสดนะ เอาแม่มือเราไปแล้วต้มน้ำสดให้มึงเด้อ เราสาดเอา เราต้มข้างเนี่ย เราก็หิวข้าว
ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນກະຕົກມາຕະຫຼອດ. ບັນຍາກາດ ງົວບ່າວแพงກະກິນຫຍ້າຢູ່ໃນຂ້າງເຮືອນ. ບັນຍາກາດຝົນຕົກ ຝົນຕົກ.
กินข้าวแล้วดำนาบ่พ้น ฮะ บ่ดำนานะเนาะ ฟังเว้านี่ สิหลกแต่กล้า ยายเตี้ยมาแล้ว ปาดโธ่
ขึ้นมาเมื่อยๆ กะ
ฮะ ยับเอากันบัดนี้
เด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ
หอยดาวว่ะ มานาแม่เฒ่ากองแพงว่าสามารถเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ กะไคอยู่ ขึ้นมาได้กินอาหารดี เพิ่นว่าได้กินลาบซี้น ดำนาไต่เด้
เอ้า พี่น้อง บ่าวแพงก็สิกินข้าวก่อนเด้อ สิโจะไว้ก่อนพี่น้อง บาดนี้ หิวข้าวแล้ว แซ่บๆ พี่น้อง มาเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ กินข้าวนำบ่าวแพง ยายอ้วน ยายเตี้ย เอื้อยบัว
มาเด้อ มาเด้อ
น้องมี น้องพล บ่าววายพี่น้อง มื้อนี้มาดำนานำกัน กินข้าว บ่าวแพงก็ซื้อเนื้อ แล้วก็ให้ยายอ้วนปิ้งไก่ กับตำหมากหุ่ง ก้อยเนื้อ ดาดเนื้อ พี่น้อง มื้อนี้ มา มาแซ่บๆ พี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง มากินนำกัน
เฮาก็บ่อยากเด้ บ่มันอยู่ไกล
เปลี่ยนอาหาร
เจอกันตอนกินข้าวแล้วพี่น้อง มุดจอมาเด้อ ไผอยากก็ได้
เปลี่ยนอาหารพี่น้อง บางครั้งก็พวกนี้ก็บ่อยากกินก็สั่ง
พี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วเนาะ บ่าวแพงก็ขึ้นไปธุระให้สาวแพง ตอนนี้ก็สิมาหาสาวแพงอยู่นาป้าดำพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้ว แล้วก็ขึ้นไปปากซ่อง ไปซื้อของกินพี่น้อง ของกินไว้มากินมื้ออื่น ยายอ้วนบอกให้บ่าวแพงขึ้นไปซื้อของกิน โอ้ สาวแพง ป้าเมา ป้าดำ ขึ้นไปซื้อของกินกับน้ำมันพี่น้องเอ้ย ป๊าด นาป้าดำหั้นนะ น้ำหลายอีหลี นาบ่าวแพงโลดน้ำบ่ค่อยหลาย เป็นนาบ่อยู่น้ำ อันนี้เป่งออกว่าซั่น โอ้ บ่าวกัปตันไถนา ดำนาหลายคนม่วนอยู่ดอกพี่น้อง บ่าวแพงติบ่ม่วนปานใด ไปเบิ่งครับ ไปถามข่าวป้าเมาว่าสบายดีอยู่บ่ ไปพี่น้องไป กัปตันคาดนาอยู่ โอ้ <laughs> ປາດໂທ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ໝຸ່ນເບິດ ນ້ຳຫຼາຍໂພດແນວນີ້ແລ້ວ. 3-4 ມື້ແລ້ວຍັງບໍ່ເຊົາຢູ່ເນາະ. ແມ່ລິງ ສາວແພງ ໂອ້ ປາ ປາ ປາດຳ ປາ ປາ ນ້ຳຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ໂທ້ ກະປູກັດຈົນເບິດແຫຼະ ເປັນເດີ່ນ ເປັນເດີ່ນຢູ່. ມ່ວນບໍ່? ມີຄວາມສຸກຢູ່ບໍ່? ຈັ່ງໃດສາວແພງ?
ສະບາຍດີຈ້າ. ໂອ້ຍ ບໍ່ແພງມາຍັງບໍ່ ຄືມາຮອດຢູ່.
ບໍ່ເຫັນກັນຫຼາຍມື້ກໍມາ
ດຳນາຊ່ອຍຕິ ນັ່ງຮັງມົດແດງ
ເນາະ.
ບົກມົດແດງຈະລົງມາພີ່ນ້ອງ.
ມົດແດງ ໄອ້ມົດແດງໄຟກັດບ່າວແພງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນໄດ້ໜາ ເປັນໄດ້ຊິຂຶ້ນຜາຢູ່
ຂຶ້ນແນ່ນອນ. ຈັ່ງໃດປ້າເມົາ ມ່ວນບໍ່?
ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ບໍ່ມີໃຜເຫັນໃຜເລີຍເນາະ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແດດຮ້ອນ ຮ້ອນໄໝ້ຮ້ອນຫູຍັງວ່າ
ໄຄແນ່ໄດ້ເຂົ້າມາຮົ່ມ
ແລ່ນເຂົ້າຮົ່ມສອງເທື່ອ.
ໂອ້ ພາກັນມາດຳຈຸ້ມຢູ່ຮົ່ມນີ້ ປົບແດດ.
ແດດໂພດເນາະ ຫາກະແລ້ວໄຮ່ນະ ກະມາເຂົ້າ
ຕາກແດດ.
ໂອ້ຍ ໜ້ານີ້ຄາດໄວ້ຄ້າງຄືນບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້
ເປັນຫຍັງ?
ແຂງ.
ໄຮ່ນີ້ມັນດຳໄປໄວຢູ່ດອກ ແຕ່ວ່າຄ່ຳກະຊິແລ້ວ.
ໄປສຳພາດປ້າດຳມານະ ເປັນໄດ້ປ້າດຳດຽວນີ້. ໄດ້ປ້າດຳ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ຂີ້ຕາກ່ອນເຮົາກໍປັດນີ້.
ໂອ້ຍ ດຳນາເຈົ້າຂີ້ຕາ ຕາປູນ ໂອ້ຍ
ກົບກະແດງ ກົບກະ
ບໍ່ຫຼິ້ນ ໃຫ້ມາຫຼິ້ນ. ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ຫຼິ້ນ ຂີ້ຕາທີ່ຂີ້ຕາປູກແລ້ວກໍໄດ້ ກະໂພດໄດ້ນີ້.
ປ້າ ໜ້າເຮົາ
ມື້ແລງດຳສ່ຳໜ້າປ້າດຳບໍ່ຈັກ.
ດຽວມື້ແລງ
ກັບຕັນພີ່ນ້ອງ.
ມື້ແລງເລີກງານຕາເວັນໃຫ້ເດີ ມື້ແລງ.
ໄດ້ແຫຼະ ປ້າໝໍນີ້
ແລງສາວແພງຊິແຈກເງິນ.
ໂອ້ຍ ເຊົາເຈັບແອວເລີຍ.
เห็นว่า มื้อแลงเลิกงานตะเว็นเด้อ สิแจก
โอ้ย เอาหลุมหลาย เป้าข่อย คลิปข่อย
ป้าเมาน่ะเที่ยวแต่เป้าแตก เทื่อใดเทื่อนั้น เป็นแนวใดแม่น้องลิง ลูกสะใภ้ยายดำ สู้ๆ
ยายดำสู้ๆ สบายดีเนาะพี่น้อง โอ้ย หาดแดดแล้ว
บ่มีไผเห็นไผพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแพงกะลอยมาเด้นี่ ลอยมาหา
ไผเห็นไผยังซอยไผบ่ได้
ซอยไผบ่ได้พี่น้อง บ่าวแพงว่า
มื้อคืนนี้ฝนตกได้น้ำหลายอยู่
หลายเติบ
บ่ได้มาดำซอยแล้ว คิดว่าแพงเบิดน้ำ แพงสิมาซอย
บ่าวแพงก็ว่าเบิดน้ำสิมาซอยพี่น้อง มาแล้วฝนตกมาเมื่อคืนนี่
โอ้ย ยังสองทุ่ม แล้วไวๆ โลด ความเจ้าของเอาเมือเนี่ย โอ้ย นอกจากไหนยังบ่เมือ
ตัวใหม่ได้นั่นน่ะ เอามาใหม่ได้นั่นน่ะ
เอามาใหม่อีก
เออ
ใส่แล้วเอามาถิ่มไว้ให้ซัก ใส่เอามาถิ่มไว้ให้ซัก ซักแล้วแล้วเอาไป
เฮ้ย พี่น้อง
มีหลายหัวอีหลีเนาะ ถ้าเป็นมีหัวเดียวนะ
บรรยากาศทุ่งนา พี่น้อง บ่าวแพงก็ไปธุระมาพี่น้อง ไปสาวแพงว่ามื้อแลง บ่าวแพงไปเอามาแล้วพี่น้อง สาวแพงว่ามื้อแลงสิมีข่าวดี
แม่น
จักเป็นของไผบ่ฮู้เนาะพี่น้อง บ่าวแพงก็ไปเอามาให้เพิ่น
แพงไปทำธุระให้เนาะ
แม่น บ่าวแพงขึ้นไปทำธุระให้ ปอดโพดโพ ไปสัมภาษณ์กัปตันก่อนนะ คือขาแหล่กระต่อยกระต่อยอยู่ สิรอดอยู่บ่ เบิดฤทธิ์ไผเบิดฤทธิ์มัน บ่าวแพงก็ใส่จนเบิดฤทธิ์บ่าวแพงพี่น้อง ปวดขา 4 มื้อ 3 มื้อแล้ว กินยาเบิดแผงหนึ่งแล้วยังบ่เซา ว้าย กินยาแก้ปวดตลอด บ่าวแพงก็ได้ โอ้ย นาป้าดำนี่นาแข็งเด้นี่นะ ไถค้างคืนไว้บ่ได้พี่น้อง นาป้าดำ บ่าวกัปตัน เป็นจังได๋เพื่อน <laughs> เออ <laughs> เป็นจังได๋ เฮ้ย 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 ปลาค่อบ่ ใส่ ใส่ แล่นหยัง โอ้ย รู้
แล้ว
พี่น้อง นาบ่าวกัปตัน น้ำหลายเนาะ เป็นแนวใด
สบายดีพี่น้อง ฮั่วอีกแล้ว จะได้ไปขายเลย
สิรอดอยู่บ่ปีนี้
ขาดหน้าแล้ว ไปอัดมือ สองกล่อง กล่อง
ฮั่วหลายพี่น้อง ขาดหลาย มันเป็นดินผุพี่น้อง ถืกน้ำแล้วมันผุอันนี้นะ
ถืกน้ำแล้วผุเหนื่อยโลดดินบ้า
อิหยังเกาะอันนี้นะ
กบ
กบ นี่ นี่ นี่มันลงนะฮะแล้ว งบ ไปฮอดไสเลย เข้าไปทางพุ้นเลย กบพี่น้อง กบ
กบใหญ่ นี่แหละไถนา กบเขียดหลายๆ นะ
ป้าเมาเจ็บแอวอยู่บ่ ฮะ เจ็บว่าซั่น ป้าดำเจ็บแอวอยู่บ่
เจ็บ เจ็บเส้นงอ เจ็บฮอดแข้งฮอดขา
โอ้ย นี่ป้าเมาข่อยนะ
แข้งฮอดเส้นน่องไปแล้ว
นี่ นี่
มันก็เข่งไปเบิดนั่นแหละเนาะ
เข่งไปเบิดเลยบ่าวแพงก็ได้พี่น้อง พี่น้อง มาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก็สิเมือเฮือนคือกัน เมือไถนาก่อนบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ่าวแพงแหน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเนาะ นี่พี่น้อง บ่าวแพงก็ก้อยก้อยก้อยมานั่งปอก มีแต่ฮังมดแดงไฟ โพงเบิดเลยมันกัด สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง มาแอบส่องเบิ่งสาวแพง แม่น้องลิง ป้าเมา ป้าดำ บ่าวกัปตัน แล้วก็สิเมือแหละพี่น้อง บาดนี้ บ่เห็นกันหลายมื้อ เมือก่อนเด้อ บ่ได้ดำนา
บ่เห็นหลายมื้อ <laughs> 4 มื้อเนาะ 4 มื้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ สบายดี สบายดี